สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ กับข้าวของพี่วันนี้จะเป็นผักก้านจองผัดน้ำมันหอยอะค่ะ หรือตาลปัตรฤาษีนะคะ อันนี้เป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้สดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกลานลอยแก้วอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ชื่นใจ อันนี้กล้วยน้ำว้าหนึบนะคะ พี่เคยซื้อมากินแล้วอะเพื่อนๆ อร่อยดีค่ะ มันจะหนึบๆ เนี่ยค่ะ หยิบยาก <laughs> เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นประมาณนี้นะ หวานๆ เหมือนกล้วยตากแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่มันหนึบ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลูกลานนะคะ ถุง 20 บาท พี่เห็นต้นผักก้านจองอะค่ะ พี่ว่าน่ากินดี พี่ก็เลยเอามาผัดน้ำมันหอย ตีพริกกับกระเทียมใส่ลงไปนะคะ อร่อยดีค่ะ พอผัดแล้วเขาจะหวาน ถ้าไม่ผัดเขาก็จะขมๆ นิดนึง อันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ กินง่ายๆ พี่อะไม่รู้จะกินอะไรดี กินผักเยอะๆ อร่อย เมื่อวานตอนเย็น ฝนตก โอ้โห ตกหนักมาก กลางคืนก็ตกหนักแบบนอนสบายเลยเพื่อนๆ อากาศมันเย็นนะเนาะ ตอนเช้าไม่ตกแดดดีร้อนจ้ะ พอตอนกลางคืน โอ้ยตก เลือดไก่ค่ะ พี่ยังไอแล้วก็เจ็บคอนิดๆหน่อยๆยังไม่หายเนื่องจากไม่สบายเนาะ มันจะพูดแล้วกระแอม ถ้ามันกระแอมพี่ก็ขอโทษทีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่จะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ทักทายพูดคุยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องของพี่นะคะ พี่ขอบคุณมากเลย พี่ขอบคุณตอนนี้เลยนะคะ ขอบคุณต้นคลิปด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้กดติดตามแต่ก็ดูคลิปของพี่นะคะ พี่ขอบคุณมากเลยแล้วพี่ก็ดีใจ แล้วก็มีน้อง เขียนมาว่าให้พี่แบบพาชมบริเวณบ้านหน่อยค่ะ พี่ว่าจะไปตอบน้องในนั้นแบบเดี๋ยวพี่อยากตอบละเอียดอะเนาะละเอียดนิดนึง บ้านพี่อะค่ะ พี่ไม่รู้ว่าบริเวณบ้านคือในบ้านหรือว่าแบบบริเวณรอบนอกหน้าบ้านนะคะ พี่ก็จะบอกคร่าวๆค่ะ ว่าพี่อะบริเวณบ้านพี่อะ53 ตารางวา พออยู่ได้ค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องโถงที่พี่นั่งทำคลิปนะคะ แล้วก็มีบริเวณหน้าบ้าน เป็นสวนหน้าบ้านชานบ้านนะคะ ตรงนี้พี่จะเป็นห้องซักผ้า 2 ห้องนอน มี1ห้องนอนตรงนู้น แล้วก็1ห้องนอนตรงนี้นะคะ เป็นครัว อันนี้ห้องซักผ้าแล้วก็ห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ทางนู้นเป็นห้องทำงาน แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงรถนะคะ มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆบ้านพี่นะคะ บริเวณบ้าน แล้วพี่ก็เคยทำคลิปที่ว่าบริเวณสวนหน้าบ้านที่พี่ปลูกต้นกุหลาบอะค่ะนั่นนะคะบริเวณหน้าบ้านพี่มีแค่นี้นะคะไม่ได้มีอะไรมาก เมื่อก่อนพี่ซื้อบ้านหลังนี้มา16 ปีนะคะ พอพี่ทำสีใหม่ ปรับปรุงใหม่เมื่อก่อนสีของเขาจะเป็นสีฟ้าพี่ปรับปรุงใหม่ พี่ก็เอาของใช้มันเยอะอะเพื่อนๆคนเราพอมีบ้านใหม่อะมันก็ซื้อของเข้าบ้านนะโซฟาโทรทัศน์ตู้โชว์ซื้อหมด พอพี่ย้ายของออกอะเพื่อนๆทาสีใหม่พี่ก็ยกให้เขาไปหมดเลยพี่ไม่เอาไว้เลย มันเกะกะขี้เกียจยกเข้าอะ พี่ก็จะมีแค่นี้แหละเพื่อนๆ มีโทรทัศน์ห้องนอน มีพัดลม เครื่องซักผ้า มีอะไรแค่นี้แหละ โซฟา ตู้โชว์ ตู้เสื้อผ้า ให้เขาไปหมด เสื้อผ้าอันไหนที่ไม่เอาก็บริจาคไปอย่างเงี้ยค่ะ มีแค่นี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นบริเวณรอบนอก ก็จะเป็นของเพื่อนบ้าน ซึ่งอยู่ติดกันพี่ก็ไม่เคยเดินไปไหนไปบ้านใครค่ะ พี่ชอบอยู่บ้านตัวเอง เย็นมาก็แต่งตัวไปออกกำลังกาย โชคดีว่าบ้านพี่พอขับรถออกไปก็เป็นถนนตรงยาว แล้วก็ไปออกถนนใหญ่เลยค่ะ พี่ไม่ต้องผ่านใคร แต่ถ้าเจอเพื่อนบ้านยิ้มก็ยิ้มทักทายนะคะ แต่ว่าถ้าไปนั่งคุยหรืออะไรพี่ไม่ค่อยตรงนั้นนะคะ นานๆก็จะแบบสักครั้งหนึ่งอะ เป็นเดือนนะเพื่อนๆ พี่ชอบอยู่ในบ้าน ชอบทำงานบ้าน นั่งในบ้าน ทำของเราไปเรื่อยเงี้ย พี่ว่าบ้านมันคือความสุขของเรา ตัดสินใจถูกที่ทำงานแล้วซื้อบ้าน แต่การซื้อบ้านก็ <coughs> อีกแหละ เหมือนถูกหวย ได้เพื่อนบ้านดีก็ดีไป แต่พี่โชคดีพี่ได้เพื่อนบ้านดีมาก ถึงจะแบบไม่ค่อยได้ทักทายกัน แต่เพื่อนบ้านแบบไม่ได้มายุ่งอะไรเลย ข้างบ้านนี้ก็เป็นพี่ผู้ชายที่รู้จักกันนะคะ เพราะว่าทำงานที่เดียวน้องสาวพี่ก็เขาไปทำงานเช้าทำงาน ไม่ได้คุยกัน พี่ข้างนู้นก็เมื่อก่อนเป็นเพื่อนเก่าพี่เขาก็ไปแล้วนะคะ ก็เป็นคนเช่าใหม่ เป็นป้าอายุ 70 ก็สบายสาวโสด ฝั่งตรงข้ามพี่ก็ไม่มีใคร <laughs> สบาย พี่ถึงบอก พี่โชคดีมากเลย พี่ไม่มีปัญหาเพื่อนบ้านเลย พี่พยายามตักให้มันกระทบจานน้อยที่สุดอะเพื่อนๆ แต่มันก็ดังทุกทีเลย เดี๋ยวเสียงมันดัง กลัวเพื่อนๆรำคาญ ว่าไม่เผ็ดนะเนาะ เดี๋ยวนี้พี่กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้เพื่อนๆ เมื่อก่อนอะกินเผ็ด พี่ขอโทษทีนะ กินเผ็ดมาก เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว สู้ไม่ไหว นี่แหละค่ะ บริเวณบ้านพี่ก็มีประมาณนี้ พี่ก็มีสวนเล็กๆ เมื่อก่อนที่พี่ยังไม่ได้ทำหลังคาบ้านนะคะ พี่สวนพี่แบบเหมือนป่าอเมซอนเลย ครึ้มมาก ปลูกไม้ไทยเต็มเลย กล้วยไม้ป่าเต็มเลย ไปซื้อที่ช่องเขาขาด ไปซื้อที่นู่นน่ะ ที่อะไรอะประจวบอะที่เขาเปิดใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไปซื้อที่ราชบุรีค่ะ ไปนู่นเลย ซื้อบ้านใหม่ๆแต่งบ้านอะเดี๋ยว พอผ่านไปก็ขี้เกียจแต่งแล้ว เอาสะดวกใช้สอยมากกว่าก็คือทำหลังคา ได้ใช้สอยกันลมกันฝนนะคะ กล้วยไม้ก็ พอก็เป็นกล้วยไม้ป่า เขาจะตายไปเรื่อยๆไงโอ้โหพี่ซื้อกล้วยไม้ป่าเยอะมาก พี่ก็เลยแบบหมดแล้วก็ไม่เอาแล้ว ไม่ซื้อแล้ว เสียดายเงินนะ หมดกับต้นไม้เยอะ พี่มาซื้อบ้านตรงนี้รุ่นแรกๆเลย แล้วพี่ก็เป็นหลังแรกที่ต่อเติมค่ะ ต่อเติมแบบเต็มพื้นที่เลยนะเพื่อนๆ ทำหลังคาทำอะไรเงี้ยเต็มพื้นที่เลย เพราะพี่คิดว่าถ้าพี่ซื้อไปแล้ว พี่จะมาต่อเติมทีหลังอ่ะมันยุ่งยาก พี่ก็เลยให้ช่างต่อเติมคุมไปเลย เขาจะมีแค่ตัวบ้านเนี่ย มีแค่ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย พี่ต่อออกต่อปีกออกไปหมดเลย ต่อลงรถต่ออะไรไปหมดเลยค่ะ ทำทีเดียว แล้วก็พอในบ้านก็อยากทาสีใหม่เปลี่ยนสีใหม่ก็ว่ากันไป พอเอาของออกพี่ก็ไม่เอาเข้าให้เขาหมด อยู่แบบนี้มันสบายไงเพื่อนๆมันถูบ้านมันอะไรมันทั่วถึงอะของไม่เยอะ เมื่อก่อนของเยอะต้องโอ้ขยับนู่นขยับนี่ถูบ้านน่ะนี่ไม่ต้องเลยสบายอร่อย หวานดีค่ะพอผัดแล้วอะ นี่เดี๋ยววันนี้ก็สนามเขาไม่ได้เปิดหรอกเพื่อนๆเปิด อังคารถึงเสาร์ อาทิตย์กับจันทร์เขาหยุดนะคะพี่ก็ต้องไปหาวิ่งไปวิ่งที่อื่นหรือไม่ก็ไปแอโรบิกส่วนมากพี่ก็ไปแอโรบิกอะค่ะ ขอพักหญ้าค่ะ ให้หญ้ามันฟื้นตัว2 วันนะตอน1 อาทิตย์นะคะพี่ก็เลยไม่มีที่วิ่งเพราะเขาล็อกกุญแจไม่ให้เข้าเลย พอผัดแล้วหวาน พี่กินข้าวมื้อเดียวไงเพื่อนๆพี่อยากกินอะไรพี่ก็นั่นน่ะกินเลยอ่ะมันหิวอ่ะ พอเช้ามาแล้วมันหิวพอตอนเย็นเราไม่ได้กินนะเช้ามาหิวอยากเห็นอะไรก็อยากกินก็กินเลย อร่อย ต้นเขาเหมือนผักตบชวาเพื่อนๆ หมดเลยอร่อยกินผักเยอะๆพอพี่หายไข้กินได้แล้ว บวม <laughs> ขนมปัง งดขนมปัง พี่ก็ พยายามรีบกินนะเพื่อนๆแต่มันก็ช้าแต่พอเวลาพี่ไปตัดคลิปให้มันสั้นลงบางทีแบบมันจะมีช่วงฟืดฟาดฟืดฟาดนะ พี่ไปตัดคลิปให้มันสั้นลงอ่ะพี่กลัวแบบมันนานเกินนะ มันเหมือนแบบมันไม่ค่อยแบบ ไหลลื่นนะ พี่กลัวคลิปมันจะยาว ตัดออกเน้นๆพอเวลาเน้นๆมันแปลกๆ จะยาวก็ไอ้ตรงพูดนี่แหละ <laughs> แต่ถ้ากินอย่างเดียว มันไม่ได้พูดอะมันก็ไม่เหมือนมากินข้าวกับเพื่อนเนาะนี่หาเพื่อนกินข้าวกันตอนเช้า เพื่อนกินข้าวมันต้องมีเรื่องพูดคุยนะ เมื่อเช้าอะ พี่หุงข้าวตั้งแต่ตี 5นะเพื่อนๆ พี่ลืมกดหม้อข้าว รู้ตัวอีกที6 โมงเช้าเพิ่งจะกดหม้อข้าวนะ สมอง ไปหมดแล้วแก่แล้ว50ลืม จะกินข้าวอยู่แล้วบอกเอ้า ลืมกดหม้อข้าว เดี๋ยวมากินไอ้นี่กันค่ะ กิน นี่ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วขนม กินมื้อเดียวไม่เป็นไรเพื่อนๆใส่น้ำแข็งก่อน ใส่น้ำแข็งเพื่อ ลดทอนความหวาน ลอยแก้วเขาก็จะหวานๆอยู่เนาะ พี่ขอโทษทีนะเพื่อนๆ อร่อย20 บาท มันทำกินยากอยู่นะเพื่อนๆนะลูกตาลกว่าจะ ลงมาได้กว่าจะ ปอกได้ปาดได้อะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยค่ะอร่อย กินทุกอย่างเลย ชื่นใจ หากินยาก เย็นฟัน ร้อน ร้อนแต่เช้า อร่อย ชื่นใจ ชื่นใจด้วย อ้วนด้วย พอดีกินเลยเพื่อนๆ 20 บาท พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน ก็อร่อย กำลังจะอิ่มเลยนะ พอเห็นกล้วย กินกล้วยก่อน อร่อยดี หนึบ อันนี้อิ่มแน่ๆ นะคะเพื่อนๆ พี่ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ทักทายพี่นะคะ พี่ก็ดีใจนะคะ มีคนเข้ามาดูช่องเล็กๆ ของพี่อะ คือเล็กมากเลยอะค่ะ ดีใจทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็น้องๆ ที่ทักทายพี่นะคะ พี่ก็เข้าไปดูช่องนะ น้องบางคนก็ทำช่อง บางคนก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แต่พี่ก็ดีใจ แล้วก็มีกำลังใจทุกครั้งเลยที่ได้พูดคุยอะค่ะ ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ